ห้าราศีที่เดินทางไกลแล้วนำโชคให้กับคุณนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เดินทางเลยนะ แน่นอนครับการเดินทางจะนำโชคได้ มีความเชื่อคนโบราณนะครับ บอกว่าการย้ายที่ย้ายถิ่นย้ายฐานส่งผลต่อการเปลี่ยนดวงชะตา คุณเชื่อหรือไม่ห้าราศีนี้เริ่มกันที่ราศีไหน ราศีเมถุนนั่นเอง ราศีเมถุนมีโอกาสเดินทางไกลนะครับ ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเลยทีเดียว แต่ยิ่งเดินทางยิ่งรวย พนันกันไหมอ่าดูราศีที่สองนะครับนั่นคือชาวราศีอะไรชาวราศีสิงห์ครับสิงห์เนี่ยแค่เดินทางออกจากบ้าน คุณก็ได้โชคแล้วนะครับ นี่ถ้าเกิดคุณไปเจอผู้คนจะยิ่งนำโชคเป็นพิเศษเลยนะครับ รวมถึงราศีที่สามนะครับนั่นก็คือชาวราศีกุม ราศีกุมเนี่ยมีโอกาสโดดเด่นมากที่จะได้ข้ามจังหวัดไปภูเขาไปทะเลนะครับ และคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ และโชคดีจะมาเข้ามานะครับ รวมถึงนะครับราศีที่สี่นะครับนั่นก็คือชาวราศีพิจิก พิจิกจะได้โชคจากคนรักนะครับ แต่ต้องเดินทางพร้อมคนที่คุณรักนะครอบครัวก็ได้นะ คนรักก็ได้เช่นกันนะครับ และราศีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเอง ชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสโดดเด่นมาก ที่ไปทำงานคู่กับคนอื่น ไปทำงานอย่างเช่นไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะได้โชค คุณจะปิดโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าราศีนี้โชคดีหลังเดินทาง เชื่อหรือไม่ ถ้าเชื่อคุณเดินทางเลย ถ้าเดินทางพิมพ์เดินทางได้เลยนะครับ